ก่อนดิ
หรอหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
หรอคุณใช่คุณกาแฟปะครับเนี่ย
ไม่คือจะให้ผมชุบเลยหรือว่ายังก่อนครับ
อ๋อเฮียหมอ
ลองชาเขียวมานี่หน่อย
หรอ
จะช่วยกูเนี่ย
ว่ามีอะไรอ่ะ
เนี่ยเคสนี้เอาไง
คุณตำรวจเขาให้รออ่ะ
โอเคโอเค
ให้รอด้วยว่ะไอสัตว์ให้รอด้วยไอ้เฮีย กูคิดว่าจะช่วยไอสัตว์หมอทะเลาะกับตำรวจอยู่ไม่ใช่เหรอวะ มาแล้ว
บอกไหมใช่คนที่ชนผมป่ะคนนี้
ไม่ทราบเหมือนกันแต่รูปพรรณสันฐานที่ตำรวจบอกใช่นะ หมอดอลล่าออกก่อนเอ้ยไม่ใช่ดอลล่าเอ้ยหมอ ดาด้าออกไปก่อนหมอดาด้า
อันนี้เป็นเคสที่ตำรวจแจ้งมาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่เขาบอกให้รอ
รบกวนเราข้างนอกนะครับ
ต้องรอนะ
ทำไมต้องฟังตำรวจอ่ะ
เออ
ทางก็ชุบเลยก็ได้
ขนาดตำรวจจะไม่ฟังหมอเลย
เออ เออ เออเอาดิเอาดิ
ชุบเลยไหมอ่ะหรือว่าไง
เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ เออเอาดิ เออ เออเอาดิเอาดิวะ เอาดิวะ เอาดิวะ เอาดิวะ
ฮัลโหล
ว่า
เอาดิ ทำไมต้องฟังอ่ะเอาดิ
เคสตำรวจชุบไปเลย ไม่แจ้ง
ไม่เห็นอ่ะ
เอาอ่ะ
ชุบไปเลย
เอาอ่ะ เอาอ่ะ มาแล้ว
โอเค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 เอ้ยเดี๋ยวหมอรบกวนกันคนไม่เกี่ยวข้องออกไปให้ผมหน่อยได้ไหมครับ รบกวน
ไอสัตว์เลยตำรวจมาพอดีเลย
ถ้าลองเดี๋ยวผมไปรอข้างนอกนะ
มสองครับ ฮัลโหลครับวันนี้ครับขออนุญาต ล็อกกุญแจมือนะครับ
อ้าวแล้วขาหักเขาล่ะ
เดี๋ยวรักษาเลยก็ได้หมอเดี๋ยว เดี๋ยวโทษที
เอาคุณตำรวจวางก่อนได้ไหมน่ะโอเคครับ
ฉีดยาด้วยฉีดยาด้วย
หมอใจเย็น
แป๊บนึงสิ
ฉีดยาด้วยฉีดยาด้วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหยิบเข็มก่อน
เงียบไว้
ว่า มา
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ฟรีก่อนค่ะ
กูว่าคุย
ได้ยินไหมครับ
คุณตำรวจขอถอยหน่อยนะครับ
หลบให้ก่อน
ฉีดยาด้วย
ไม่เป็นไรไปคุยที่สอนอดีกว่า
เขาพูดได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปคุยที่สอนอ
ฉีดยาด้วยฉีดยาด้วย
หายไหมน่ะ
เฮ้ยเขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่งอย่าให้วิ่งอย่าให้วิ่งอย่าให้วิ่ง
โอ้ย เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย สัตว์เอ้ยแจ็คกี้รออยู่ปะวะกูรอวิ่งแล้วแจ็คกี้ แจ็คกี้
ดูทรงแล้ว
ที่ถักเรียนหรอครับ
ดูทรงแล้วไม่น่าจะขึ้นรถง่ายๆนะ
แจ็คกี้แจ็คกี้อยู่เปล่าอยู่วะอยู่วะ
เคลียร์รถสองคันนั้นออกเคลียร์รถคันนั้นออกเคลียร์รถคันนั้นออก
บาบอย
ไอ้เคลียร์รถคันนั้นออก
บาบอย Yeah very good ดาราคุณหมอดารา
แจ็คกี้มึงทำเฮียอะไรของมึงเนี่ยมาจอดรอหน้าธนาคารหน้านี่เนี่ย ดีดีมากเดี๋ยวกูจะวิ่งแล้วนะแจ็คกี้นะ
สวัสดีครับผมขอแจ้งนิดนึงนะครับถ้าเกิด ทำการหลบหนีถึงรอบผมจะใช้อาวุธนะครับ
ครับ
โอเคครับรับทราบ
แจ็คกี้อยู่ไหน เรียกมาเรียกมาใกล้ๆเรียกมาใกล้ๆเรียกมาใกล้
แล้วที่ปลดล็อกรถให้ผมหน่อย
รับได้ไหม
รอบ
ได้แล้วได้แล้ว
ๆเราเข้า
เอาแล้วค่าบอกผมเก็บกับใครน่ะ
ข้าหมอเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา
พาเข้าไปลงพาเข้าไปสอนอเลยพาเข้าไปสอนอเลย
ขึ้นมา
ไปเลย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 
เขาเป็นไรหรอคุณหมอ
ไม่รู้สิ
ตามมาแจ็คตามมา
ไปขึ้นกับคันนั้นไปนั้นคนนึงไปขึ้นกับคันนั้น
ตามมาตาม
เขาล็อกอ่ะ
ไปขึ้นคันนั้นคนนึงปลดล็อกรถหน่อยปลดล็อกรถ
ตามมาวิ่ง
ให้เจ้าที่ไปด้วยคนนึง อ่ะขึ้น เราค่อยๆขึ้นไป
เฮ้ยเขาลงเขาลง
แจ็ค ไอ้เร็ว โอ้ย
ผมบอกแล้วครับไปไม่ต้องวิ่งวิ่งวิ่ง ประกบรถผมด้วยแล้วจับสองคันนั้นมาจับคันนั้นมาจับคันนั้นมาแปลคันนั้นมา
จับสองคันเลย
แปลคันนั้นมาแปลคันนั้นมา
เขาขโมยรถด้วย
ไอ้เอ้ยช้าไป ไอ้สัตว์เอ้ย อ่าฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตื่นเต้นสัตว์เลยตื่นเต้นสัตว์เลย
จังหวะเมื่อกี้เขาโดดเหรอใช่ไหมหรือยังไง
ใช่เขาโดด
อ่าโอเค
ลงจากรถ ถือว่าเขาดื้อนะ
ไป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 
ดีนะเมื่อกี้นี้ท่านลองยิงไว้ทัน
คิดอยู่แหละพอเห็นรถเขาไอ้รถอีกคันหนึ่งอะ ตาม
เป็นพวกเพื่อนๆเขาใช่ไหม แต่ผมเห็นคุณแจ็คกี้นะใช่ปะ
อันนี้ แจ็คกี้อะใช่แจ็คกี้อะ
ใช่ใช่แจ็คกี้ผมเห็นอยู่ ผมจำได้
ผมไม่เห็นคนขับอะเลย
ผมจำได้
อ่า
อ่ารู้สึกว่าผมจะเห็นแจ็คกี้
ลองวิทยุถามให้ผมหน่อย วิทยุถามให้ผมหน่อยว่าเขาจับตัวได้ยัง
อ่าเจ้าหน้าที่ครับจับรถ คนที่ขับรถได้ยังที่ จะพาผู้ต้องหาหนีอ่ะ
อ่ะบอตอง
กำลังไล่อยู่นะ
สัตว์เอ้ย
รู้สึกว่าผมเห็นแจ็คกี้แล้วอีกคนนึง อืมถ้าที่ผมจำไม่ผิด ผมคิดว่าน่าจะเป็นคอฟฟี่ป่ะผมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่คนขับน่าจะเป็นแจ็คกี้แหละ
คอฟฟี่อะ เสื้อไงเสื้อลายปะ
อืมเสื้อการ์ตูนอ่ะน่าจะเป็นเสื้อการ์ตูนน่าจะเป็นคอฟฟี่แหละ
เสื้อการ์ตูน โอเคน่าจะใช่
อืมผมไม่แน่ใจนะคนที่สองอ่ะแต่แจ็คกี้อ่ะผมเห็นชัวร์
อะครับเดินเข้าไปเลยครับรบกวน โอเค เดี๋ยวสักครู่ เชิญครับ ไปเปิดประตูให้เขา เอาเข้าห้องขังก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปห้องสอบสวนห้องขังก่อนไปห้องขังก่อนโอเคครับห้องนี้แหละ จับได้ปะ สวัสดีครับรบกวนถอดหน้ากากออกให้ผมเห็นหน้าชัดๆด้วย
ๆอืมผมเห็นหน้าเขาแก่น่ะหน้า
เดี๋ยวรบกวนขออนุญาตดูบัตรประชาชนด้วยครับ ของเจ้าที่ตำรวจคน
เฮ้ยหน้าของแกอะ มึงคิดว่าหน้ากูบักอะไอ้สัตว์
เซนดี้จากอังคารเหรอ
ชื่ออะไรนะ เขาพูดได้ไหม
ขอร้องอ่ะ
โดนล็อกมือเขาปลดล็อกมือเขาหน่อย
อืม โอเค
เป็นอะไรกับเบอร์เกอร์ควีนจันทร์อังคารครับเอ้ย
เดี๋ยว
ปลดล็อกมาโอเค
<laughs> อะไร
อ่าโดนล็อกอยู่ไหมครับ
โดนละไม่โดนแล้วไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ครับผม
เป็นอะไรกับเบอร์เกอร์ควีนจันทร์อังคารครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่นามสกุลเดียวกันใช่ไหม
ผมใช้นามสกุลของ ปู่ทวดอ่ะ
ปู่ชื่อครับ
ปู่ชื่อแชงกี้
แชงกี้
ใช่แชงกี้ธนาคาร
กี้จันทร์อังคารแต่คนนามสกุลจันทร์อังคารเยอะอยู่นะผมเห็นนะ
แล้วก็ตู้
ตู้
ธนาคาร
นี่คือใครครับตู้คือใครครับ
ตู้คือใครเหรอเป็นญาติห่างๆครับ
ญาติห่าง
ใช่
ห่างมากไหมครับหรือว่าญาติห่างๆเพื่อน
เป็น พี่ของแม่ ห่างไหม ลูกพี่ลูกน้องมั้ง
โอเคประมาณนั้นลูกพี่ลูกน้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตค้นตัวผมยังไม่ค้นตัว อนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับผม
เบื้องต้นไปพบของผิดกฎหมายเจ้าที่ตำรวจยึดโทรศัพท์มาก่อน
ครับผม
ยึดไม่ได้ เยอะเกินละ มีเล่ห์เหลี่ยมให้ยึดซะด้วย รบกวนให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ร่วมมือหน่อยครับ
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ดูเลย
โอเคผมยึดโทรศัพท์เรียบร้อย
โอเครบกวน ห้ามดูดบุหรี่นะครับ ได้เลยได้เลยได้เลยเป็นคันใช้ได้เลย วสองครับ
ผมโดนคดีอะไรอ่ะ
เราโดนคดีนะครับพยายามฆ่าไม่ใช่พยายามฆ่าขับรถโดยประมาท ว่าไงว่าไง
ผมหมั่นไส้หมออ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไปทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ
ผอหมออ่ะ
สลบไปหนึ่ง
เขาชอบเรียกไอ้แก่
รู้ไหม
ไม่ตะกี้เนี่ยฮออ่ะผมแค่ขี่ชนฮอเพราะนั้นเป็นฮอหมอ
ใช่ใช่แต่ว่าดี ทับหมอ
ผมไม่เห็นน่ะผมไม่เห็นผมไม่ได้เจตนาครับผมไม่ได้เจตนาผมแค่เจตนาชนหมอเฉยชนรถหมอฮอหมอเฉย ผมหมั่นไส้หมอคือหมออ่ะแม่งคือหมอมันพูดว่าอะไรนะ สักอย่างอ่ะคือมันด่าผมครับผมก็เลยหมั่นไส้คุณไม่หมั่นไส้หมอเหรอ เขาแค่ด่าผมไอ้แก่เฉยอ่ะ
คุณไม่มาแจ้งความเหรอครับข้อหา
อ๋อผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะว่าวันก่อนผมก็พาวันนี้ผมก็พาคุณไปจับหมอนะถูกต้องไหม
ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องผมช่วยตำรวจเพราะผมช่วยตำรวจไงผมเลยโดนหมอบูลลี่อ่ะ
เดี๋ยวผมรอหมอเขาจ่ายบิลอยู่นะผมจะได้เพราะคุณได้ค่าปรับนะคุณรู้เปล่า
ได้เท่าไหร่
จริงๆไม่น่าทำนี้ รู้สึกหมอโดนวันนี้โดนไป30,000ครับ
30,000เหรอ
ใช่ใช่
แล้วผมจะได้เท่าไหร่
คนหนึ่งโดนไป 37,000
คุณได้ประมาณใช่คุณได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่และไอ้วันนั้นน่ะไอ้วันที่ผมพาคุณตำรวจจับหมออ่ะที่ผมสั่งลูกน้องผมอ่ะ
วันนั้นของคอฟฟี่นี่วันนั้นของคอฟฟี่
ใช่อันนั้นน่ะ
ให้ไปแล้วคอฟฟี่ให้ไปแล้ว
ให้เท่าไหร่
แต่คอฟฟี่ไม่เอาคอฟฟี่บอกไม่เอา
เอ้าบ้าผมเอา
มันต้องไปคุยกันนะถ้างั้นอ่ะถ้างั้นอ่ะ
งั้นต้องบอกเรียกทอฟฟี่มาผมมาเป็นหัวหน้าทอฟฟี่
ไม่ใช่คือเรื่องนี้คือผ่านมาแล้วครับก็คือว่า
ไม่ได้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 มันไม่ผ่านงั้นผมงั้นเอางี้งั้นผมไปช่วยตำรวจนะถ้าอย่างนั้นนะถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยคือถ้าผมไม่ได้สิ่งตอบแทนอ่ะ
ไปเรียกคอฟฟี่มาก่อนถ้างั้นเดี๋ยว
ผมไม่มีเบอร์มาเลยคุณ เรียกได้ไหมล่ะ
เอางี้ไอเรื่องตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวผมให้ทีหลังได้
เดี๋ยวค่อยคุยอีกรอบนึงแล้วกัน
มันต้องหารครึ่งเปล่า
ไออันแรกมันไม่แพง20,000
เฮ้ย20,000ก็ต้องคนละหมื่นโอ้สบายแล้วอันนี้จับได้เท่าไหร่อีก30,000ใช่ไหม
ใช่
ผบหมอแบบเท่าไหร่อ่ะ
30,000
30,000ผมก็ได้15,000
ใช่ถูก
ว้าวว้าว
แต่ตอนเนี้ยขอเคลียร์คดีนี้ก่อน
ครับครับ
เราต้องโดนนะคดีนะเพราะเรา ขับรถโดยประมาทแล้วเรา
ผมมันใช้หมอเฉย
แต่ผมแจ้งก่อน
ได้เลย
นี่ก็คือขับรถโดยประมาทนะครับ
ไม่ได้ประมาท
คุณขับเร็วด้วยนะ
ไม่เร็วขับ80
80แล้วรถบรรทุกอ่ะความเร็วรถบรรทุกกับรถทั่วไป
มันมีกฎหมายมันมีกฎหมายรถบรรทุกไหมอ่ะ
กฎหมายรถบรรทุกเหรอ
ก็คือว่าถือว่าความเร็วไม่ถึงละกันก็คือว่าจะมีคดีหลบหนี
มันไม่มีนะ
หลบหนีหลบหนี
หลบหนีแล้วก็ปิดบังใบหน้าด้วยครับ
ปิดบังใบหน้า
อ่าฮะ
โอเค ขับรถโดยประมาทไป
ครับอ่าฮะ
สามข้อเองอ่ะ
เฮ้ยสบายสบาย
รู้สึกน้อยขอดูใบขับขี่หน่อยผมขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยครับรถบรรทุก
ใบขับขี่รถบรรทุกเหรอ
ใช่ มีไหม
มึงจะเอาแบบทุกอย่างอ่ะไอสัตว์
ขออนุญาตดูหน่อยครับ
เอา
โอ้โหไม่มีใบขับขี่อะไรเลย โอเคเจ้าที่ไม่มีใบขับขี่นะ
เอาทุกอย่างอ่ะไอ้เหี้ย
เห็นวันก่อน เห็นวันก่อนคุณบอกว่าคุณ มีจุดเหรอ
มีผมมี
อ๋อไม่ทันแล้วตอนเนี้ยมีคนผมไปได้มาละด้วยวิธีของผมได้มาตั้ง
แล้วผมจะบอกคุณไงแต่คุณไม่เอาอ่ะคุณบอกคุณรู้แล้วก็เลยไม่เอาคุณก็บอกไม่เอาไง
อ๋อผมไม่รู้นะผมรู้ว่าเป็นจุดมานี่มันเป็นจุดใหม่แล้วเพิ่งไปอัปเดตมา
อ๋อเหรอ
ใช่คอมผมมีปัญหาเลยไม่ได้อัปเดตเรื่องข่าวกรอง
ไม่บอก
ขอโทษดี อันนี้ผมได้จุดมาแล้วเพิ่งไปอัปเดตมา ห้องนี่แหละผมไปอัปเดตมันในห้องจากห้องนี่แหละ
ผมได้จุดเงินแดงด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่ เอาเปล่า
ผมจะเชื่อได้ไหมเนี่ย
แล้วแต่คุณ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะไอตอนพอผมไปจับผอหมอผมเชื่ออันนี้
ผมก็ช่วยตำรวจไง
ใช่ใช่
ผมช่วยตำรวจแล้วผมโดนบูลลี่อยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ย
ทำไมไม่มาแจ้งความครับถ้าแจ้ง
อะไรได้อ่ะผมไม่มีหลักฐานน่ะผมจะบอกว่าเขาพูดปากเปล่าได้ไหมมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมอ่ะ
ใช่
ไม่ได้เขาก็มาด่าผมอ่ะ
คุณมาแจ้งได้คุณมาแจ้งคือลงบันทึกประจำวันไว้ถ้าเกิดว่าผมเจอต่อหน้าคือไม่จำเป็นต้องมีข้อกล่าวหาครับคือคุณแจ้งไว้แล้ว
แต่เขาคงไม่โง่มาด่าต่อหน้าตำรวจหรอกมั้งถูกต้องเปล่า
คุณเขาต้องมีสักวันหนึ่งที่เขาเผลอแหละเชื่อผมสิ คนเรามันก็ต้องมีไม่ใช่มีแค่วันเดียว
เดี๋ยวผมพาไปดูจุดเงินแดงถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอเคไหม
ทางกันได้ทางกันได้ได้ ได้ครับเจ้าที่ว่าไง
ผมว่าโอเคอยู่นะครับ
แล้วผมจะโดนอะไรบ้างอ่ะผมโดนจับคุกไหม
ตอนเนี้ยเหรอตอนนี้ไม่มีจำคุกนะ ใช่ไม่มีจำคุกมีแค่ค่าปรับหรือเปล่าหรือมีครับ
อ่ามีจำคุกหลบหนี
จำคุกหลบ
แล้วก็ปิดบังใบหน้า
ปิดบังใบหน้า
กี่ปี
อ่า
มันโดน
หลบหนีครึ่งปีปิดบังใบหน้าอีกครึ่งปีครับ
รวมๆหนึ่งปี
เป็นหนึ่งปี
ผมลดให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าพาผมไปดูจุดเงินแดงผมไม่จับเอาแค่ค่าปรับ
ไม่เอาค่าปรับด้วย
ไม่ได้มันต้องโดนอย่างหนึ่ง
จุดเงินแดง งั้นผมยอมโดนจับงั้นไม่เอางั้นผมยอมโดนจับก็ได้ไม่เป็นไรคือตอนนี้มีคนแลกเงินแดงกันเยอะ
ต้องโดนอย่างเดียว อ้าว ไม่ คือเอาตรงๆเอาตรงๆคุณก็ได้
จริงๆค่าปรับเท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อ่ะเจ้าที่
อ่
อ่ะไม่เท่าไหร่คุณก็ป
ว่าไง
า
ลดออกไปสิถูกต้องไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมชี้แจงให้ฟังนะครับ
บ้ามันก็ไม่ได้
ขับรถประมาทก็1,000นะแล้วก็ใบขับขี่ไม่มี1,000แล้วก็หลบหนี5,000ครับรวมเป็น7,000
อ่า 7,000 ถ้าคุณ
ไอ ไออันนี้นี่ไป หลบหนีรถไปเหลือ2,000พอ
ไม่ถ้าคุณเอางี้ ไม่โดนอะไรเลยผมพาไปดูจุดเงินแดง ตอนเนี้ยคนขายยากันผมได้ข่าวมาคนขายยาแลกเงินแดงกันเยอะคุณจะได้มากกว่า 7,000อีก
เอา เอางี้ เอางี้ผมพาผมเข้าไปให้เห็นเลยว่าเป็นจุดผมถึงจะไม่เอาเลยเลย
นี่ไงเดี๋ยวจะพาไป นี่ไงเดี๋ยวจะพาไปมั่นใจ
มั่นใจ ผมมั่นใจได้ว่าเกิดผมพาไปถึงที่แล้วจะไม่มีคนมาช่วย
ไม่มี
ตอนนี้คนที่ช่วยคุณเนี่ยยังไล่ล่าอยู่เลยเนี่ยผมไล่ล่าอยู่
ผมไม่มีอะไรเลยโทรศัพท์ผมโทรหาใครไม่ได้
อืม
ผมพาไปเลยด้วยจิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องของผมเอง
ได้ผมไปเตรียมรถสักครู่ข้างหลังไปข้างหลังหน้าที่เฝ้ากัน
แต่อย่าไปบอกใครนะต้องแอบแอบนะ
ครับผม
เงียบๆไว้
เดี๋ยวรอสักครู่ครับอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง
อย่าให้ใครเห็นผมนะ อย่าให้ใครขึ้นรถไปเร็ว
ประตูหลังได้เนี่ยประตูหลังกระจกมองไม่มีใครมองเห็นหรอก
ไปเร็ว
ตรงนี้เหรอใช่เหรอ
ใช่ขอใส่หน้ากากนะเดี๋ยวมีคนเห็น
เอางี้ผมให้คุณใส่ได้อะ อะไรจำคุณไม่ได้อะผมให้โอกาส แต่เขาจำคุณแล้วเขาจะไปกระทืบคุณอันนี้ผมช่วย ผมอนุโลมให้ ผมส่วนผมไม่กลัวหรอก ไอ้บ๊อบเดี๋ยวดูจุดแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูจุดกันแดงแป๊บ
อ่าพูดถึงถ้าเขาบอกมาเดี๋ยวผมลงไปตรวจก็ได้ให้เขาอยู่บนรถ
เดี๋ยวพาไปดู ไม่หนีหรอกที่หนีมันเยอะ จอดข้างหน้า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 ซ้าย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 
เข้าซ้ายเนี่ยลานจอดรถนี่ใช่ไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายใช่ใช่
ลานจอดรถนี่เหรอโอเค
ใช่ใช่
หลังไหน
จอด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 อยู่ข้างหลัง
หลังไหน ใช่เหรอ
ใช่อยู่ข้างหลัง อยู่ตรงนู้นน่ะ
อ่า ตรงไหนครับ
เดินไปข้างหน้านู้น ขึ้นรถไปก็ได้ขึ้นรถไปก็ได้
อ่า ประตูนั้นใช่ไหม ประตูนี้ปะใช่ประตูนี้ ห้องไหนเอานี้ดีกว่าห้องไหนห้อง
ไม่ใช่ จอดจอดจอดก่อนสิ
อ๋อ อ๋อข้างในเหรออ๋อโอเคโอเคข้างในอ๋อโอเคโอเคโอเคแล้ว
ข้างในนู้น
อ๋อโอเคผมรู้ละข้างหลังนี้ถูกไหมข้างหลังตึกนี้ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวผมไปดูให้
เดี๋ยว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 
เราเห็นจุดแค่เฮียอะไรสัตว์กูไม่มีจุดกันแดงหรอกไอ้ไฟ เฮียใจสั่นตึกๆเลยสัตว์ ไอ้เฮียใจสั่นตึกๆเลย เฮียใจเต้นตึกๆเลย คิดว่าตำรวจไม่ลงมาแล้วไอ้สัตว์เพราะผมไม่รู้กูจะไปรู้ได้ไงเรา ผมไม่รู้จุดกันแดง ผมไม่รู้จุดเชี่ยอะไรเลยเพราะผมจำไม่ได้ โอ้ย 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 ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่รู้ ผมมาร์กมั่วครับผมไม่รู้ ผมรู้แค่จุดกัญชา ผมรู้แค่จุดกัญชาจุดเดียวครับ ผมให้น้องอ่ะไปเปลี่ยนจุดใหม่มาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมไม่รู้อะไรเลยผมให้เอกจัดการจุดใหม่ ตอนเนี้ยเงินแดงกับโคเคนอ่ะเป็นจุดใหม่เพราะจุดเมื่อวานกัญชาเจอไปแล้ว
ครับคุณตำรวจ
ว่าไง
ผมไม่เห็นอ่ะ
เห็นเปล่า
ผมไม่เห็นตัวละครอ่ะ
เอาเหรอ
ช่วยกระโดดหน่อยได้ไหมครับ
โอเค กระโดดแล้ว
อ่าเห็นแล้ว
อ่า ขับรถย้อนสอน500
ครับ อุ้ย200ได้ไหมอ่ะ
อ่า สามแล้วกัน
25
อ่ะได้ได้ได้
ครับขอบคุณครับ
โอเคขับรถดีๆอ่ะ
ครับผม
<laughs>